Every day is a brand new day. Every time that I see your face, you're my everything and anything that I would ever need in this world.
กราบสวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน สวัสดีน้องใหม่ทุกคนกันด้วยนะครับผม
สำหรับคลิปนี้ผมก็มีข่าวดีมาบอกสำหรับนักเดินทางทุกท่านนะครับสำหรับใครที่จะเดินทางไปยังต่างจังหวัดพื้นที่ทางภาคอีสานนะฮะ มีข่าวดีมอเตอร์เวย์สายใหม่บางปะอิน กับนครโคราชนะครับหรือหรือหรือนครราชสีมานะฮะก็เปิดใช้แล้วนะครับแต่ไม่ได้เปิดจากบางปะอินนะครับ เปิดจากตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องนะฮะไปจนถึง อำเภอสีคิ้วกมหกนะครับเป็นระยะทางประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก กิโลเมตรนะครับสำหรับใครที่จะเดินทางช่วงเทศกาลนะฮะก็หลีกเลี่ยงทางหลัก ถนนมิตรภาพจากอำเภอปากช่องเส้นทางลำตะคองไปถึง แยก แยกอำเภอสีคิ้วนะครับที่จะเดินทางไปทางบุรีรัมย์ศรีสะเกษอะไรพวกนี้นะฮะหรือว่าใครที่จะเดินทางไป ทางจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็เริ่มต้นจากด่านขุนทดชัยภูมิ แก่งค้ออำเภอชุมแพไปถึงเมืองเลยนะฮะหรือหนองบัวลำพูนะครับก็ ขึ้นใช้ทางมอเตอร์เวย์สายใหม่ได้นะครับจากอำเภอปากช่องนะฮะก็จะเดินทางสะดวกนะครับหลีกเลี่ยงเส้นลำตะคองนะฮะที่มีรถติดทุกๆเทศกาลนะครับที่ผ่านมา ตอนนี้ก็จะเดินทางสะดวกขึ้นนะครับ ตอนนี้นะฮะที่ผมอัดคลิปอยู่ก็คือวันที่เก้านะครับวันที่เก้าวันนี้นะฮะวันที่เก้าได้มีการเปิดใช้ เส้นทางมอเตอร์เวย์สายใหม่ไปแล้วนะครับตอนนี้นะฮะตอนนี้ ได้เปิดใช้เส้นทางสายใหม่ไปแล้วนะครับ จากอำเภอปากช่องไปถึงสีคิ้วจะเปิดใช้ตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบสามนะครับขอย้ำนะครับเป็นวันเวย์นะฮะ ตำบลหนองสลายอำเภอปากช่องถึงสีคิ้วเป็นวันเวย์นะครับขาออกจากกรุงเทพนะครับมุ่งหน้าสู่โคราชนะครับ จากวันที่เก้าถึงวันที่สิบสามนะพูดซ้ำไปซ้ำมา <laughs> โอเคจากวันที่เก้าถึงวันที่สิบสามนะครับสำหรับขาออกนะฮะขาออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าโคราชนะครับ ปากช่องถึงสีคิ้วนะครับระยะทางสามสิบห้ากิโลโอเคจบ นะฮะแล้วก็วันที่สิบสี่นะครับ ก็ขากลับนะฮะขากลับวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบเก้านะครับก็ขึ้นจาก สีคิ้ว สีคิ้วกมหกนะครับ ขึ้นจากสีคิ้วกมหกมาลงที่หนองสาหร่ายที่เดิมนะครับเป็นวันเวย์นะฮะ ไม่มีไม่มีสวนทางนะครับไม่มีสวนทางเป็นวันเวย์นะครับเป็นวันเวย์ สำหรับคลิปนี้นะครับ พวกเราชาวนักเดินทางทุกท่านนะครับ เรามาทำการนัดหมายนะฮะ ใครที่จะเดินทางไปทาง ด่านขุนทดจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็จังหวัดเลยนะครับ ชุมแพด้วยนะฮะ รวมทั้งหนองบัวลำพูใครที่จะเดินทางออกไปทางโน้นก็ ให้ใช้มอเตอร์เวย์สายใหม่นะครับ สาย เอ็ม หก นะฮะ ปากช่องด่านขุนทดนะครับ ดักหรือว่าปากช่องสีคิ้วนะฮะ จะสะดวกกว่าเพื่อลด เพื่อลดการจราจรติดขัดช่วง ช่วงลำตะคองนะครับ แล้วก็ ใครที่จะเดินทางไปทาง นางรองก็ได้นะครับ ทางนางรองอำเภอเดชอุดมนะฮะ ที่จะเดินทางไปทางอุบลศรีสะเกษ ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ใช้เส้นทางสายใหม่ได้นะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดเช่นกันนะฮะ แล้วก็พอลงที่สีคิ้วเราก็สามารถแยกซ้ายขวาไปได้นะครับ ส่วน ใครที่จะไปทางโคราชสุรินทร์นะฮะ หรือว่าจะออกทางขอนแก่นมุ่งหน้าทางอีสานนะครับ ก็ ใช้เส้นทางมิตรภาพทางเดิมนะครับ ลำตะคองก็ได้นะครับ อันนี้อันนี้เรามานัดหมายกันนะฮะ เราไม่ได้ไม่ได้จำกัดนะครับ ใครจะไปทางไหนก็ได้นะฮะ <laughs> แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ก็เพื่อลดการจราจรติดขัดนะครับ ถ้าถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับ แล้วก็ยังมีอีกเส้นหนึ่งก็คือ สายเลี่ยงสายเลี่ยงเส้นลำตะคองนะครับ เลี่ยงถนนมิตรภาพก็คือ ถึงสระบุรี ออกบายพาสเสาให้นะครับ มุ่งหน้าเพชรบูรณ์ข้ามเขาขาดนะครับ ข้ามเขาขาดมุ่งหน้าเพชรบูรณ์ ถึงแยกม่วงค่อมนะครับ ให้เลี้ยวขวา มุ่งหน้าสู่อำเภอสีคิ้วนะฮะ มุ่งหน้าสู่อำเภอสีคิ้ว อันนี้ก็เลี่ยงได้เหมือนกันครับ ระยะทางจะเพิ่มไปอีกประมาณห้าสิบนะครับ ประมาณห้าสิบกิโลนะฮะ ถ้าใครใช้เส้นทางนี้นะ ก็กระจายกันไปหลายๆเส้นทางนะครับ เพื่อลด การจราจรติดขัดนะฮะ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงการเตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทางนะครับสำหรับช่วงเทศกาลการจราจรบนบนท้องถนนอาจจะมีรถเยอะนะครับ พร้อมกับสภาวะอากาศนะฮะที่โลกร้อนอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนออกเดินทาง เปิดฝากระโปรงหน้านะฮะ ดูหม้อน้ำเช็คน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ ให้อยู่ในระดับ ที่ตามมาตรฐานที่ที่ที่ผู้ผลิตกำหนดไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ ระดับน้ำมันเครื่อง ระดับน้ำมันเกียร์ ระดับระดับน้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันคลัตช์นะครับสำหรับรถใครที่มีคลัตช์ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืม แล้วก็ลมยางนะครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ลมยาง ถ้าใคร ถ้าใครเดินทางช่วงนี้ก็พกขวดน้ำติดรถไว้ด้วยก็ดีนะครับ ขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำ <laughs> มีน้ำด้วยนะ ไม่ใช่เอาขวดเปล่านะครับ เอาขวดมีน้ำพกติดรถไว้สักสองสามขวดก็ดีนะฮะ ก็ โปรดระมัดระวังในการเดินทางนะครับ เคารพกฎจราจรนะครับ อย่าขับรถเร็วนะฮะ ช่วงเทศกาลอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอก่อนออกเดินทางนะครับ สำหรับผู้ที่ทำงานโรงงานก็ดีนะครับ แล้วก็ที่ขับรถประจำอยู่แล้วก็ดีนะครับ ทั้งรถบรรทุกทั้งรถเล็กนะครับ บางคนก็ทำงานเลิกงานมาก็เตรียมของขับรถกลับบ้านเลยนะครับ อาจจะยังไม่ได้พักผ่อนนะฮะ
กันไปตลอดเส้นทางนะครับ
อืม <laughs> ที่เราบอกว่าอย่าขับรถเร็วนะครับ ให้ระวังด้วย <laughs> เพื่อนเพื่อนจะเข้าข้างหน้าให้สัญญาณไฟก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเรื่องสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ก็คนที่ขับตามหลังก็ระวังคันหน้าด้วย คนที่ขับคันหน้าก็ระวังคันหลังด้วยนะฮะ ถ้าคันหน้าเปิดไฟเลี้ยวคันหลังจะทำไงครับ ทำไงพี่ เกา เออคันหลังก็เกา <laughs> แทนที่จะให้ผมเล่นนะ โอ้ <laughs> ตายเลย <laughs> เราเราอุตส่าห์เปิดคลิปนะฮะ เออ เล่นก่อนเราซะงั้น เก่า นะ คันหน้าเปิดไฟเลี้ยวคันหลังก็เกานะครับ ใช่เรื่องไหมเนี่ย โอ้ ก็ ก็ตามนั้นนะครับ ช่วงนี้เทศกาลนะฮะ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกๆปีนะครับ ถ้าถ้าทุกคน ถ้าทุกคนใช้รถอย่างระมัดระวังนะฮะ ก็จะลดอุบัติเหตุได้นะครับ ด้วยความห่วงใยจาก Sam Trucks เทรลเลอร์นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ของ Sam Trucks ด้วยนะครับผม มาย้ำกันอีกทีครับ วันนี้วันที่เก้านะครับ วันที่ผมลงคลิปนี่ก็คือวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ทำการเปิดใช้ทางมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก จาก ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง มุ่งหน้าสู่อำเภอสีคิ้วเป็นระยะทาง สามสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ถึงวันที่ สิบสาม นะครับ วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน เปิด ใช้จาก อำเภอสีคิ้วมาถึง ปากช่องนะครับ ก็คือวิ่งย้อนกลับนะฮะ วิ่งย้อนกลับ ไม่มีไม่มีสวนทางนะครับ ไม่มีสวนทาง คือเป็นวันเวย์นะครับ เป็นวันเวย์ โอเคสำหรับเทศกาลสงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วย พักผ่อนให้เพียงพอก่อนออกเดินทาง อย่าลืมเช็ครถ เช็คความพร้อมของรถด้วยนะครับผม ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ